อันนี้เป็นการ
F3 นี่เป็นไล่ขอบไปแล้วเนาะ
ลงแบบ PA3
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอบรมการส่ง PA3 เข้าสู่ระบบ D LEP นะคะ
คลิกที่เมนูระบบงานนะคะ ระบบงานหลักและผลงานเนาะ อันนี้คือคุณหมีทำเป็นคลิปไว้ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ คลิกที่การบริหารข้อตกลงนะคะ เลือกปีงบประมาณนะคะ ค้นหายังไงก็ไม่เจอถ้าเราไม่ได้สร้างนะ แล้วก็มาคลิกที่คำว่าสร้างเนาะ จากนั้นจะได้แบบนี้ออกมานะคะ แต่ว่าคุณครูก็ต้องมาดูว่าถ้าปีงบ 66 วันเริ่มต้นกับวันสิ้นสุดถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็คลิกถัดไป ดูข้อมูลส่วนตัวตัวเองนิดหนึ่งว่าถูกต้องไหมนะคะ จากนั้นก็กรอกคะแนน อย่าลืมติ๊กตรงที่คำว่าภาระงานนะอย่าลืมติ๊กภาระงานนะ ข้างบนนี้นะคะ บางคนเนี่ยกรอกคะแนนหมดแน่ PA3 ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ติ๊กที่คำว่าเป็นไปตามที่กจกทและกบตกำหนดนะ หลังจากนั้นป้อนคะแนนเสร็จสับปุ๊บเราก็จะเริ่มอัพ PA เข้าไปนะคะเลือกไฟล์ กด Open นะคะ ไฟล์ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็เลื่อนถัดเลื่อนบันทึกนะคะบันทึก พอบันทึกเสร็จเนี่ย ทุกคนทำอย่างนี้ในปี 66 เหมือนกัน ทำแบบนี้ในปี 67 เหมือนกัน จนถึงปี 68 ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเข้ารหัสสพดถ้าเราเป็นแอดมินเอง แต่ถ้าเราไม่เป็นเราก็แจ้งคนที่เป็นแอดมินนะคะ เขาก็จะเข้าไปที่รหัสศูนย์เด็กเล็ก เขาก็จะมาที่ระบบหลักและการส่งงานเนาะ และไปที่การบริหารข้อตกลงในการพัฒนางาน แล้วก็ไปเลือกปีงบก่อนนะคะ มันต้องอนุมัติทีละปี สมมุติเขาเลือกปี 66 มา เขาก็จะมาดูมันจะปรากฏคำว่ารอการอนุมัตินะคะ จากนั้นเขาก็คลิกที่แบบสรุปผลนะ สีเขียวๆข้างหลังนะ <laughs> คลิกที่แบบสรุปเขียวๆข้างหลังคุณมีลืมมาลูกศรวางนะ แล้วเขาก็จะตรวจดูเสร็จแล้วเขาก็จะกดอนุมัตินะคะ มันจะขึ้นอนุมัติ อนุมัติอีกรอบนึง แค่นี้ก็คือเสร็จสิ้นละ มันก็จะขึ้นเป็นว่า PA3 เนี่ยอนุมัติแล้วนะคะ ให้แอดมินทำแบบนี้จนครบทั้ง 3 ปีนะคะ ทำทีละปีค่ะ ประมาณนี้นะคะ